สำหรับโรคเชื้อรานะครับในพืชนะครับผมก็จะใช้นะครับกับตันไตโคนะครับหรือว่าไตโคโดมานะครับในการกำจัดนะครับป้องกันเชื้อราในสวนนะครับผมอันนี้นะครับสามารถที่จะผสมได้นะครับในน้ำสิบลิตรนะครับต่อหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับผมเพื่อนก็ใช้นะครับประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับผมผสมนะครับไปในน้ำสิบลิตรนะครับผม เออเรานะครับสามารถที่จะเทราดนะครับลงไปที่ใน โคนของกุหลาบได้นะครับผมใช้นะครับสำหรับฉีดพ่นในใบกุหลาบได้นะครับสำหรับที่เป็นพวกโรคเชื้อราใบจุดหรือว่าเชื้อราต่างๆในต้นกุหลาบครับก็สามารถที่จะใช้ป้องกันนะครับในการเกี่ยวกับพวกกุหลาบแล้วก็พวกเชื้อราในกุหลาบได้นะครับเพื่อนๆผสมทิ้งไว้นะครับประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ จะเป็นการดีนะครับผมเพื่อให้ยาเขาได้ออกฤทธิ์นะครับผมจากนั้นเพื่อนๆก็สามารถที่จะเอานะครับตักใส่ถังนะครับหรือว่าตักใส่ บัวรดน้ำนะครับแล้วก็เอาไปรดได้ที่ใต้ต้นใต้โคนกุหลาบนะครับอันนี้ก็จะ